วันนี้นะคะอย่าเพิ่งกลับนะคะคนที่ซื้อของมารับซับรถกับหอ
นี่
แล้วก็เราแจ้งนะคะซื้อมาจนรู้สึกว่าจะสะพายกระเป๋าสวยๆนะ
ครับผม
อำเภอลำทับนะคะก็มาร่วมออกบูธนะคะ ตลาดเกษตรนะคะ ก็จะมีกล้วยฉาบอ่านะคะของบ้านดินแดง แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ
ไม่ต้องมีไซส์ครับพี่ครับนะ
อ่ายังสมาร์ทฟาร์มเมอร์นะคะ
เพราะเรานี่พาไส้มาแล้วไส้สดๆเลยนะฮะ
ก็จะมีสลัดทรงเครื่องแล้วก็สละนะคะแล้วก็ อ่า น้ำพริกมะขามนะคะ แล้วก็
โอ้ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ
พวกอ่า
พี่
bye bye bye
ผลิตภัณฑ์ของยังสมาร์ทนะคะ
เชียร์หน่อยส่งเชียร์หน่อย
ไปเที่ยวกันค่ะ
ค่ะ
โดยกรมเสริมการเกษตรนะครับก็ได้อนุมัติงบประมาณในเรื่องของการสร้างอาคารสถานที่ นะครับ แล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรของเราเนี่ย จากผู้ผลิตที่ผมว่านะครับกลายเป็นผู้ประกอบการ ชื่อตรงนี้จริงๆตลาดเกษตรกรเราเรียกว่าตลาดเกษตรกรจริงๆชื่อเต็มเขาคือศูนย์ เรียนรู้การบริหารจัดการสินค้าเกษตร หรือว่าตลาดเกษตรกร เป็นแหล่งที่ให้ พวกเราเนี่ยผู้ผลิตเกษตรกรเนี่ยได้มาเรียนรู้ในเรื่องของการขาย นะครับ ได้มาเรียนรู้ในเรื่องของการขายที่ผมว่าปลูกได้แล้วก็ขายเป็นนะ ตลาดตรงนี้ ถามว่ามันส่งผลดีอย่างไรบ้าง ตัวเกษตรกรของเราได้เกิดกระบวนการในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการตลาดนะปลูกแล้วเอามาขายที่นี่ นะครับ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมน่าจะเห็นได้สภาพตรงนี้นะครับตลาดของเราเนี่ยจะเน้นหนักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆไม่ใช่เฉพาะเน้นเฉพาะที่ตลาดเราเน้นหนักไปถึงในเรื่องของแปลงนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะ ทางผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอย นะครับมีความมั่นใจได้ว่า ในเรื่องของการผลิตของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเราได้ผลิตในเรื่องของมาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัยนะครับขอให้พวกเราเนี่ยมุ่งเน้นในเรื่องของเกษตรสุขภาพ เกษตรคุณภาพนะครับ เพื่อความมั่นใจของผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านครูเกษตรค่ะเนี่ยค่ะ ชื่อร้านด้านบนนะคะ อันนี้จะจำหน่ายประเภทข้าวไร่นะคะข้าวไร่ของที่ร้านเราเองค่ะ เราทำเองนะคะ อันนี้ไม่ใช้สารเคมีค่ะ ปลอดสารนะคะ ใช้ชีวพันธุ์ในการผลิต ขั้นตอนการผลิตของเราจะปลอดภัยนะคะ เป็นข้าวนิ่มแล้วก็หอมอร่อยค่ะ อันนี้มะนาวมะนาวที่สวนเองนะคะ อันนี้เราไม่ใช้สารเคมีนะคะ นี่มีใบรับประกันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้หน่อไม้ก็ที่บ้าน ไข่ไข่นี้ก็เลี้ยงที่บ้านเองนะคะ ไข่ประเภทไข่ อันนี้คือเลี้ยง เลี้ยงรับประทานแล้วก็เหลือก็นำมาจำหน่ายนะคะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยทุกอย่างค่ะร้านนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านแก้วหมาดสีทองนะคะ วันนี้เรามาอ่าขาย อ่าน้ำปลิงทะเลสกัดสมุนไพรนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องอ่าอ่าช่วยยับยั้งเบาหวานนะคะ ช่วยเรื่องระบบภายในร่างกายนะคะ ช่วยเรื่องอ่ารักษาโรคนิ่ว แล้วก็โรคริดสีดวงทวารตัวนี้จะช่วยได้นะคะ ตัวนี้อ่าอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อหนึ่งขวดนะคะ ที่สกัดจากปลิงทะเลกาหมาดแท้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันปลิงที่ช่วยสมานแผลด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีอ่าน้ำปลิงในน้ำผึ้งป่านะคะ ถ้าสนใจก็อย่าลืมอ่าอ่ามาแวะซื้อแล้วก็ <laughs> แวะใช้ได้ค่ะ
ที่ไหนครับที่ไหน
ที่ร้านกาหมาดสีทองนะคะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์แปดศูนย์ นะคะ แปดสามห้า สามแปดหกห้า ค่ะ
ก็วันนี้ก็ จัดงานนี้ขึ้นนะคะเพื่อช่วยพวกเราในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เรื่องของ มาตรการต่างๆก็ขอให้มีการป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมีแมสแม่ค้ามีแมสนะคะตลาดเราไม่มีขยะถังขยะบริการนะคะแต่แม่ค้าทุกคนนะคะบริการด้วยรอยยิ้มนะคะรับขยะในมือนะคะ ของลูกค้าทุกคนนะคะท่านสามารถไม่ต้องหาหาถังขยะนะคะท่านสามารถยื่นให้กับแม่ค้าทุกคนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะทางสื่อมวลชนก็ฝากนะคะสื่อมวลชนทุกท่านที่มานะคะให้ช่วยพวกเรานะคะชาวเกษตรกรจังหวัดกระบี่นะคะ ช่วยในเรื่องของประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ตลาดนี้ยังอยู่นะคะมีประสิทธิภาพแล้วก็มั่นคงอยู่ตลอดคู่กับชาวเกษตรกรจังหวัดกระบี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ที่นี่ตลาดเกษตรจังหวัดกระบี่เย้